สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องชาวสวนคนสวยกับไอวี่นะคะวันนี้นะคะไอวี่ก็มีต้นฟิโลเดนดรอนนะคะ ก้านส้มนะคะตัวนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะตระกูลพิโลนะคะทุกคนแต่ว่าตัวนี้นะคะลักษณะเด่นนะคะที่ก้านของเขานะคะก้านใบนะคะจะเป็นสีส้มนะคะตัวนี้นะคะเราจะ วัสดุนะคะที่ใช้ปลูกนะคะก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะคะผสมกับดินก้ามปูนะคะทุกคน เราจะให้น้ำเขานะคะวันละหนึ่งครั้งนะคะในเวลาเช้านะคะเราเลี้ยงเขาไว้ที่สแลนแบบนี้นะคะสแลนนี้นะคะแดดจะได้ประมาณเจ็ดสิบ สามสิบนะคะ ลำลำไรนะคะไม่ใช่ลำไหลจะบอกว่าจะบอกว่าลำไรไม่ใช่แดดลำไรนะทุกคนแดดลำไรนะคะไม่ใช่แดดลำไรนะ โอเค ราคาก็ถ้าเกิดจะเป็นไซส์เล็กนะคะจะอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย ถึง พันห้าร้อย นะคะอันนี้ไซส์ใหญ่นิดนึงก็ ราคาก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราให้ปุ๋ยเราจะให้ปุ๋ยละลายช้านะคะเป็นพวกออสโมโคสเนาะ ถ้าเราจะขยายพันธุ์เขานะคะ ตัวนี้เขาจะมีรากอากาศนะส่วนมากก็คือ จะตัดหน่อนะคะตัดหน่อแล้วก็ ชำนะคะตัดใบชำเนี่ยค่ะตัดตรงก้านตรงนี้นะคะก้านข้างล่างนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็มาชำนะคะชำในกระถางเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะมันก็จะแบบว่าสั้นนิดนึงนะ ไอวี่ก็ มาแนะนำต้นไม้นะคะเหมือนเดิมนะคะสำหรับช่องชาวสวนคนสวยเนาะก็จะเป็นช่องที่ว่าแนะนำต้นไม้นะคะว่า มีต้นไม้อะไรสวยๆเข้าใหม่บ้างแล้วก็มีต้นไม้อะไรในบ้านเนอะเราก็จะออกมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูนะคะตัวนี้ก็เป็นรากรากเขามีแบบรากอากาศออกมาแล้วเนี่ย นี่นะคะเห็นรากเขาไหมคะรากเขาแบบนี้ นะคะ เราสามารถขยายพันธุ์เขาได้เลยนะคะโดยการ ที่บอกไปนะคะ ตัด ตัดแล้วก็ปักชำได้นะคะตัวนี้ไม่ยากเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไอวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกับชาวสวนคนสวยได้ใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะถ้าชอบคลิปของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้า สวยไหมสวย